Hey boy, take a look at me. Let me dirty up your mind.
กินยาลดความสวยค่ะ
หนึ่งสองอึ๊บ หลับตา เดินสลับข้างไป เพื่อขวานบิดหน้าซ้าย สองอึ๊บ เยี่ยม หนึ่งสองครับ หนึ่งสองหนึ่งสองครับ ไอ้ขวานแยกแยกหน้าออกมานิดนึง สวยค่ะหนึ่งสอง โอเคลองค่ะโอเคลองดู สามารถเก็บ
โอ้โฮ การทำงานในวันนี้เหรอ ถามว่าเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็ยังดีที่มันยังมีลมมาบ้างนะคะ ก็ช่วยให้เราแบบว่ามันยังไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปค่ะ แต่ว่าถึงร้อนยังไงก็สู้ตาย อุปสรรคอะเหรอ อุปสรรคในการทำงานส่วนใหญ่อาจจะเป็นด้วยอาจจะสถานที่ location อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีเอ่อ ต่างชาติมาเยอะหน่อย บางทีเราไปถ่ายแล้วก็มีเด็กวิ่งเข้ามาในฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วเด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคอยหลบคนด้วย เอ่อ แล้วก็ location นี้ก็จะเปลี่ยนบ่อยมาก เอาให้ได้ location แบบว่าถูกใจให้แบบว่าภาพออกมาสวยที่สุดนั่นเอง และนอกจากนั้นนะคะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้าน เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ เราต้องแข่งขันกับแสงแดดมาก เพราะว่าเดี๋ยวแดดเนี่ยเขาก็จะไปแล้ว และพี่โจก็ต้องบอกว่าไม่ได้ เราจะต้องอยู่จนถึงแสงสุดท้าย นี่ เพลงใครก็ไม่รู้คุณคุณพี่ตูนบอดี้สแลมป่ะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะเราก็อย่างที่บอกมาถ่ายที่ Black Mountain Water Park นะคะที่หัวหินก็รู้สึกว่า คือเหมือนตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะเห็นแล้วอยากไปอยากถ้ากลับกรุงเทพไปอยากจะไปสวนสยามทะเลกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยเห็นเด็กเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเล่นมากเลยอ่ะแล้ววันนี้นะอย่างที่บอกนอกจากจะแข่งกับเวลาแข่งกับแสงแดดแล้วนะคะเรายังแข่งกับตัวเองเพราะว่าทีมงานแล้วก็น้ำผึ้งนะคะคุยกันไว้แล้วว่าวันนี้เราต้องทำงานให้เสร็จเร็วๆเพราะว่าเราจะไปเล่นสไลเดอร์ <laughs> ถ้าเรากลับไปเป็นเด็กได้อยากจะไปทำอะไรใช่ไหมคะ แน่นอนล่ะโตขึ้นมาภาระหน้าที่เยอะเหลือเกินเห็นเด็กเล่นกันแบบนี้ดูสิไม่เห็นจะเครียดเลยพรุ่งนี้จะกินอะไรเดือนหน้าจะทำงานอะไรเอาตังค์ที่ไหนไปเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ปากท้องของคนที่บ้านนะคะแน่นอนเลยอยากจะกลับไปวิ่งเล่นให้มันแบบว่าลืมโลกไปเลยเล่นสมมุติแม่ให้เข้าบ้านสี่โมงเพิ่งจะกลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่งเล่นน้ำอยู่นี่แหละ <laughs> เล่นให้จุใจไว้ก่อนเผื่อไว้ตอนโตเราไม่ได้เล่นแล้วไง อ๋อเห็นน้ำผึ้งทำงานแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าอนาคตตัวเองเนี่ยคือมีจุดมุ่งหมายอะไร แน่นอนเลยค่ะอยากจะเป็นเศรษฐีนี แล้วก็แต่งงานมีลูกมีสามีแล้วก็ happy ending จบชีวิตจบแค่นั้นแหละค่ะไม่คิดอะไรหรอกผู้หญิงเนาะแค่นี้แหละ <laughs> โอ้โหคำถามนี้มันดอน <laughs> สวยแบบนี้เคยโดนหักอกบ้างไหมโดนสิคะสวยแต่ก็เป็นคนนะคะ แล้วก็มีหัวใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหนุ่มๆทั้งหลายดูแล้วก็อย่าหักอกน้ำผึ้งเลยนะให้น้ำผึ้งหักอกนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ <laughs> รักกันนั่นแหละดีแล้วน้ำผึ้งไม่ทำอะไรหรอกไม่ได้เป็นคนใจร้ายนะจ๊ะ เอ่อหนุ่มในสเปคน้ำผึ้งเหรอก็ อืมสูงขาวตี๋บึกซิกแพค อืมพูดว่าไปนั่นนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยก็ โตแล้วมันเริ่มอะไรก็ได้แล้วค่ะ <laughs> แค่แบบว่าเดินไปไหนด้วยกันได้ไม่อายใครเขามีบุคลิกส่วนตัวที่แบบว่าคือเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นคนมี ลักษณะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ จริงๆแล้วอันนั้นเป็นสเปควัยเด็กจะต้องแบบว่าพร้อมยิ่งตาหวานๆวาวๆมาเหมือนแบบว่าการ์ตูนญี่ปุ่นมันยิ่งดี <laughs> รุ่นพี่ในมหาลัยอะไรอย่างนี้แต่โตแล้วค่ะกลับมาสู่ความเป็นจริงนะคะเริ่มที่จะเลือกไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยเราก็ขอแค่คนที่อ่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องดูดีมากไม่ต้องหล่อ perfect มากเดินมาพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยหูสาวๆแย่งกันเยอะไม่เอาค่ะปวดหัวแค่ไปไหนมาไหนกับเราแล้วแบบมันดูเหมาะสมกันไม่อายใครอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ้ยมีวิธีดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะถึงได้แบบว่าให้มันแบบ เอ่อยังดูดีอยู่ตลอดเวลาก็เพราะว่าถ้ามันอ้วนเนี่ยมันจะโดนหักตังค์ไงคะไม่ใช่ <laughs> ตอบตรงไปป่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดนะคะ เพราะเพราะว่าแบบ บางทีมันเราไม่รู้ตัวว่าเราอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยออกทีวีมาบางทีเผลอหนักเกินไปห้ากิโลแล้ว แล้วมีคนมาบอกอย่างนี้จะลดยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็ทานอาหารให้ครบนะคะห้าหมู่พยายามแบบว่าทานผักผลไม้เยอะๆค่ะ จะได้ขับถ่ายคล่องนั่นเองค่ะค่ะและน้ำผึ้งนะคะกับวีเจของขวัญและการฝากไปด้วยถึงน้องนะคะ ขอฝาก Allure Magazine Volume ที่ สามสิบสาม นี้ด้วยนะคะ เป็นเป็นการกลับมาถ่ายแบบอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ ยังไม่เห็นภาพตัวเองเลยอะอยากเห็นมากกลัวไม่สวยอะคุณผู้ชม แต่ไม่สวยก็ไว้ในใจนะคะ ถ้าสวยเราก็พูดมาดังๆก็ได้ค่ะ
อ่ะมืออย่ากางค่ะ พิยุทธี สวยค่ะ สวย เยี่ยมช้าๆหนู ไม่ต้องโน้มเยอะไม่ต้องโน้มเยอะ หันมามองกล้อง พี่เอก นิดนึงโพสไป มือขวาวางมามือขวาวางขอแสงแรงๆ สวยค่ะขยับตัวผ่อนไหล่ขวาลง กดหน้าสวย เยี่ยมครับเดินไปอีกหันมามองอีก
คิดว่าตัวเองเป็นคนที่เจ้าชู้ไหม ก็ไม่นะคุณผู้ชมเห็นหน้าตาแบบนี้ก็รักใครรักจริงนะคะ เพียงแค่ว่าตอนที่โสดเนี่ย ก็จะคุยเยอะนิดนึงเปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะว่าคิดว่าเนี่ยตัวเองสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ คิดว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเจอผู้ชายที่ดีก็จะหยุดแค่คนนั้นค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ คุยๆไปก่อนละกัน เอาไว้มีเมื่อไหร่ก็ ค่อยว่ากันอีกที อาวุธในประจำตัวตัวเองเนี่ยคงไม่มีอะไรมากค่ะ ที่สำคัญก็คือความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ ที่ใช้เข้าแลกใจผู้ชายหรือว่าฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าอยากให้คนที่มาคบเราเนี่ย รักในสิ่งที่เราเป็นมากกว่า ดูดีที่สุดตอนไหนล่ะคะ ตอนกินมั้งคะ เพราะเวลากินหน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใสมาก เพราะเป็นคนชอบทาน เวลาที่ได้ทานของอร่อยอ่ะ มันจะออกได้ทางสีหน้าเลยว่ามีความสุขมาก โดนงดค่ะ เพราะที่ทำงานออกกฎว่าถ้าน้ำหนักเกินจะเสียตังค์ พอดีเราต้องอยู่ในช่วงแบบว่า <laughs> ลดอาหารเพื่อ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ค่ะ เอ่อ ถ้าเปรียบตัวเองนะคะ ให้เป็น sexy funny cutie นะคะ จะเปรียบเป็นอะไร พอดีเป็นคนโลภมากอะค่ะ ขอสามอย่างเลยได้ปะ ก็คือ เป็นคนที่ครบรสเลย เซ็กซี่ก็ได้ค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็เห็นจากรูปร่างหน้าตาก็น่าจะบ่งบอกอยู่แล้วว่าเซ็กซี่ แต่ถ้าคำว่า cutie ก็มีแอ๊บบ้างในบางอารมณ์ ก็น่าจะเห็นจาก magazine ที่ผ่านมา หรือว่าการถ่ายรายการบางรายการเนี่ยก็จะมีแอ๊บแบ๊วบ้าง โดยเป็น character ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ แอ๊บแบ๊วขี้เล่นเป็นกันเอง ส่วนคำว่าขี้เล่นเนี่ย โอ้โห อันนี้นิสัยเลยค่ะ เป็นคนโก๊ะโก๊ะขำๆเฮฮา ที่สำคัญก็คือเออแอบซนนิดๆด้วย ชอบแกล้งเพื่อน ชอบเป็นคนที่หาอะไร activity ที่มันขำๆทำกับเพื่อนเสมอค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่ว่าครบรส เซ็กซี่ funny cutie ของขวัญนั่นเอง <laughs> โอ้เช็ค rate ก็ก็แกล้งคนเยอะค่ะ ทุกวันนี้ก็เลยไม่มีแฟนนะคะ กรรมตามทัน <laughs> ก็โสดค่ะ เพราะเนื่องจากแกล้งชาวบ้านไว้เยอะ ก็กรรมเวรก็ตามของขวัญอยู่ทุกวันนี้ค่ะเลยทำให้โสด แฟนไม่มี พอคบใครก็มักโดนเขาหลอกคืนนะคะ แต่ก็ต้องยอมนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นสาวเจ้าชู้ไหม ก็คิดว่า ไม่ค่อยนะ ค่อยนะคะคุณผู้ชม เห็นหน้าตาแบบนี้ก็เถอะ เป็นคนที่รักจริงค่ะ รักใครรักจริง แต่ ช่วงโสดเนี่ยอาจจะมีคุยเยอะบ้าง เพราะว่าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ แต่วันไหนที่เจอผู้ชายที่ดีที่สุดแล้ว ก็จะหยุดที่คนนั้นค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ดูจากรอบข้างบรรยากาศของเราเนี่ย แดดจ้ามาก บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าไม่ทาครีมกันแดดช่วยเนี่ย มีหวังเกรียมแน่ๆค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองของขวัญแล้ว รู้สึกว่ามันก็ เป็นอะไรที่ปรับสภาพได้เรียบร้อย แต่วันนี้ค่ะ ถึงแดดจะร้อนแค่ไหนเนี่ย พวกเราก็สู้กันเต็มที่ และช่วงต่อไปเนี่ยขวัญก็จะไปลุยคู่กับพี่ผึ้งแล้ว เพราะว่าเราเนี่ยจะเริ่มถ่ายเซตคู่กันนะ แต่รอบนี้เนี่ยจะเซ็กซี่ร้อนแรงสู้แดดของวันนี้ได้หรือเปล่า คุณผู้ชมก็ต้องรอชมกันแล้วล่ะค่ะ ค่ะสำหรับการถ่ายแบบในครั้งนี้นะคะ ของขวัญ ขึ้นหน้าปกกับพี่น้ำผึ้งในวอลลุ่ม สามสิบสาม นี้นะคะ ก็อยากจะฝากผลงานนะคะให้แฟนๆทุกคนนะคะ ติดตามการถ่ายแบบครั้งนี้ด้วยเพราะว่าของขวัญกับพี่น้ำผึ้งเนี่ยตั้งใจกันมากเลยเราเนี่ยลุยแดดนะคะ มาถึงหัวหินเลยทีเดียว แล้วก็ร่วมใจทำกับพี่ทีมงานเป็นอย่างดีค่ะ เซตนี้ไม่เหมือนใครแล้วก็พิเศษมากเลยทีเดียว ติดตามชมด้วยนะคะ